สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ น้องจอน น้องจอน น้องจอนมาขออาหารกินนะคะ มาทุกเช้าเลย วันนี้มาสามนะคะ มาสามตัว ให้กินคนละที่นะคะ ไม่ได้ให้กินในถาดแล้ว เขาจะไม่สะดวกนะคะ เอาให้กิน วันวันนี้ให้กินข้างบน ให้กินข้างบน กินคนละที่นะคะ ถ้าใส่ถาดคงจะไม่สะดวกค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดพื้นแล้วก็ให้น้องกิน คนละกองนะคะ กินให้หมดนะลูกนะ กิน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  กินให้หมดลูกกินให้หมด แล้วไหม ไม่อิ่มก็มีอีก ไม่อิ่มก็มีอีก กินให้หมดลูก กินให้หมดนะ นะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาอาหารให้น้องนะคะ กราบขอบคุณแม่นาค่ะ น้องได้กินนะคะ ดูน้อง <laughs> กินนะลูก กินกินกิน นี่มันเป็นบริเวณบ้านนะคะ เนี่ย ตรงนี้ เป็นหน้าบ้านนะคะ น้องก็ได้กินนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ